สวัสดีครับท่านผู้ชม แมลงนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผม วันนี้เราเปิดกล้องด้วย น้องหมาบุญป่าหญ้าไซครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งว่าจะมาใส่ลองมาใส่ ไอ้ <coughs> บังลันของเราแถวๆนี้นะฮะ แต่ดูน้องหมาลงไปแล้วครับ สังเกตได้จากเสียงจุ่มจำจุ่มจำ น้ำมีแน่ๆครับผม แต่ที่แน่ๆเราจะใส่ไว้แถวนี้ครับผมแล้วก็ ที่ป่าบอนด้วยนะครับผมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ ลงไปเลยเนาะเดี๋ยวลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราไป ดูจุดที่เราจะใส่นะครับผมไปครับผม โอ้ ดูจากพื้นที่แล้วท่านผู้ชม โอเคแล้วครับนี่ เห็นน้ำแล้วครับนี่ครับผม โอ้เดี๋ยวเก่งเขาเนี่ยตั้งกล้องนะครับผมแล้วเราจะใส่ไปตามนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ตามนี้นะครับผมแล้วถ้ามันถึงปุ้นก็ เราก็ใส่ถึงที่ป่าบอนนะครับผมแต่ที่นี่ลองใส่แถวนี้กันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปใส่นะครับผมไอ้เก่งขอ นี่ครับ นำเสนอเหยื่อของเขาเหยื่อเจ้าประจำเขาครับผมนี่คือ นี่ครับ ปลาทูเข่งนะครับท่านผู้ชมปลาทูนึ่งนะครับผมแล้วกับบ้างเราของเขาจำนวน8ตัวนะครับปลาทูซื้อมา20 บาทครับท่านผู้ชมจับพอดีครับ8ตัวครับเดี๋ยวเก่งจะแวกแล้วใส่ให้ท่านผู้ชมชมสักหลังสองหลังเนาะแล้วเอาไว้มันพุ่งแมลง มันพุ่งแมลงครับผมเขาก็มาใจด้วยกันสักรอบนะครับผมมาครับเดี๋ยวเก่งขออนุญาตแหวกก่อนนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวใส่เขาจะซุกเข้าไปในนี้นะครับเพราะเป็นปลาหญ้าซอยนะครับผมจะง่ายหน่อยโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อกันนะครับ ท่านผู้ชมการใส่เหยื่อของเรา ก็เหมือนเช่นทุกครั้งนะครับผม ไอ้เก่งถ้าใส่รอบนึงไอ้เก่งก็จะแนะนำรอบหนึ่งนะครับผมเผื่อที่บางท่านที่เปิ้ลไม่ได้ใส่นะครับผมนี่คือปลาทูของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผมใส่ถุงไว้ก่อน นี่นะครับผม ใส่ลงไป แบ่งครึ่งก็ได้นะครับผมแบ่งครึ่งหนึ่งเอาใส่ลงไปนะครับ แบบนี้เลย แต่ครึ่งหนึ่งนี่เราจะเกลี่ยตรงปากกระบอกนะครับผม มันมีกลิ่นคาวเนาะ นี่ครับผม เกลี่ยเกลี่ยแบบนี้เลย นี่เลยนะครับ นี่ ให้มันพอนี่นะครับนี่ เกลี่ยเกลี่ยแบบนี้แล้วก็ดันลงนะครับดันลิ้นมันขึ้น ไปครับผม มาใส่กันเลยครับอันนี้ลูบๆแบบนี้เลยนะครับผม มันสาบคาวนะครับ มาครับท่านผู้ชม ใส่กันแล้วครับผม หนาวนี่ เล่นน้ำสนุกสนานเลย กระทุ้งไปหน่อยครับ กระทุ้งแป่งทางมาหน่อยนะครับผม โอ้โห มันเป็นปลาหญ้าซอยนะครับผม นี่ นะครับใส่ดัดลงไปเลย ก่อนอื่นที่จะใส่นะครับผม อย่าลืมนะครับ เอาด้านนี้ด้านที่มี นี่นะครับผม ที่เจาะรูนี่นะครับผมซึ่งมันอยู่แนวเดียวกับ ตัวลิ้นมันนะครับผมหันด้านนี้ขึ้นด้านบนนะฮะแล้วรูนี่ก็จะอยู่ด้านบนพอดีนะครับผมเพื่อที่ว่าถ้าป่าติดแล้วป่าจะได้มาหายใจตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นรูระบายน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เราเจาะไว้นี่ มาครับผม ดันเข้าไปเลย โอ้ ถอยกันหน่อยครับ โอเคครับผม โอ้โอเค ใส่เหยื่อก่อนนะครับ แดดนี่ก็ฮ้อนขนาดครับผม แบ่งครึ่ง เกลี่ยครับเกลี่ยปากกระบอกมันนะครับผม นี่ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย แล้วติดมือเขานี่เขากลับมา ปาดตรงปาดปลายกระบอกมันนะครับผม แล้วก็ดันลิ้นมาลงไป ใส่เลย โอเคครับผม โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตไปไล่ใส่ แหมหกตัวนี้มันเสร็จๆนะครับผม แล้ววันพูดเมื่อแรงเขาก็มายามด้วยกันเนาะว่ามันจะได้ตั๋วเฮากันนะครับผมในป่าหญ้าทรายแห่งนี้เดี๋ยวเก่งขออนุญาตไปไล่ใส่มันแล้วกันนะครับผมแล้วตัดภาพไปตอนที่มายามวันพุธแล้วครับผมไปครับท่านผู้ชม ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา แต่พวกเจ้า ช่างสุขสำราญเหลือเกิน <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกับไอ้เก่งนะครับผม แมลงนี้เก่งปลาท่านผู้ชมมา ยามบังรันของเขาครับผม หรือว่ามาจอยเนี่ยนะครับนี่ ตามนี้ครับตามที่น้องหมาเล่นนะครับท่านผู้ชมดูพอมาเล่นน้ำแบบสบายใจนะ ไปครับท่านผู้ชม นี่เก่งจะลงจากด้านบนนี้ไปแล้วก็ ไปจอยบังรันเฮาแต่ละจุดนะครับผมไปครับ ขออนุญาตลงไปก่อนนะครับผม ดังแรกกัน ม่วนกะแจ้น้ำนี่ม่วนเลยฮะเตอ แจ้แล้วแจ้น้ำนี่ม่วนขนาดกะ มาชมหลังแรกกันครับผม จะเป็นลายก็ครับโอ้โห ไอ้เก่งเอาอย่างโป๊กก็จะดีนะมันอย่างมาขึ้นมาอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม <laughs> อย่านะอย่าบอกว่าเจอ FC ตัวยงนะ เอา เอาครับผมเงียบกริบครับผม ไปดูกระบอกต่อไปเลยครับท่านผู้ชม ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ไปครับ ดู มีนี่ตวง มันใช่ป่านะครับผม นี่คือหมาครับหมา หมาครับหมา <laughs> เย็นกันนะโอ้โห เอ๊ะ แปลกนะครับบางรันไอ้เก่งใส่โจมน้ำนะครับท่านผู้ชมแต่ทำไมมัน ถอนออกมาแบบนี้ เอา อย่านะ เอาครับผม สงสัย ไม่มีอีกแล้วครับท่านผู้ชม เอาตึกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ตึกหรือว่าพิงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาครับผม มาชมหลังที่ 3 ด้วยกัน เอ้า ทำไมเหมือนมีคนมาถอนให้เราก่อนนะท่านผู้ชม บางอันนะ สองอันแรกนะครับผม อึ๊บ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ เอ้า อันนี้มันมีเสียงสักอย่าง โอ้ย จะตายนะ เอ้า เป็นลายแล้วท่านผู้ชม เอาแล้วครับผม ไอ้เก่งว่าถ้าเจอ FC ตัวยงครับแล้วท่านผู้ชม สองอันสามอันนี้นะครับ เนี่ย เพราะมันอยู่ตี๋นสวนเปิ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่เป็นสวนลิ้นจี่เปิ้นนะครับผม ไปครับ ชมต่อไป ชมหมายต่อไป ตรงนี้อีกหมายหนึ่ง หากินกับแบบนี้ ไม่เน็ตนะ บ่เน็ตนะ ท่านผู้ชม ครับ ได้สักตัวนะ โอ้ ท่านผู้ชม หลังนี้ เฮ้ย เฮ้ย หลังนี้ กลกกลกคืออะไร ใช่กันแม่นก่อ ใช่หรือไม่ โอ้ บ่ใจ้ท่านผู้ชม เอ้า สีนักๆ ครับ ใช่ครับ พิงไว้ เอาละ สี่หลัง สี่หลังผ่านไป ดูน้ำนะครับผม ตี้เก่งบอกว่าถ้าหากน้ำผ่านมาจะลงบ่ได้นะครับ คือตอนนี้มันเกินกึ่งแข้งแล้วนะครับท่านผู้ชม ตาม ตามเว้ย ตามเว้ย ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ บุ๋มหญ้าใส่ไว้นะครับท่านผู้ชม อ๋อ ได้สักตัวไหมนะ เสียงเหมือนบอกตะกี้แล้วครับ อุ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย อันนี้มีตัว นี่มีตัว นั่นก็มีครับ มี นี่ นี่ เห็นเลื่อนไปเลื่อนมานี่อยู่ครับ โอ้ ได้แล้วครับผม ได้แล้ว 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 ตามที่ได้เว้ย ดูปากมัน โอเคครับผม มันมีซีดออกมาได้นะครับ ยามหลังต่อไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บไว้ โอ้ น้ำขึ้นนะครับท่านผู้ชม เอ๊ะ มันมีคน เหมือนมีคนมาถอนของเราอะท่านผู้ชม อันนี้เป่าโคกโลก ใช่หรือไม่ อะหยังมีในนี่ เป่าโคกโลกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่ 7 ครับ เอ๊ะ มันเหมือนมีคนมาถอนของเราครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เบาแล้วครับ ว้าวได้ครับท่านผู้ชม ได้กระบอกเดียวครับ เดี๋ยวฮะไปตามหากระบอกนึงนะครับผมกระบอก กระบอกนั้นอยู่ที่ไหน โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เกือบข้ามไป เกือบข้ามไป กระบอกสุดท้ายใช่หรือไม่เจ้า สักตัวท่านผู้ชม อ้าว ไม่โดนครับ ไปครับผม เก็บครับ เดี๋ยวเก่งขอรวบรวมไปไว้ที่กระสอบปุ้นกันนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เดินทางขึ้นมาถึงบนเพชรแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า เขาได้ปลาเยี่ยนกันกี่ตัวนะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆคือเหมือนจะดูมันจะติดแค่กระบอกเดียวนะครับ มาครับมาดูฮะว่ามันติดกี่ตัวนะครับผมมาครับ หยุดครับผม เราจะเทใส่ในนี้แล้วท่านผู้ชม ไปดูกันนะครับว่ากระบอกไหนติด เหมือนกระบอกนี้ครับผมก็ลอง นะครับ เทดู โอ้ย สองตัวครับท่านผู้ชม โอ้ยสองตัว <laughs> สองตัวที่เล็กขนาดน้อยขนาด นี่โดนไหมเนี่ย อะไรวะ โอ้หนังงัวครับเมาละ <laughs> โยนทิ้งไป ดูคือ ติดอันเดียวครับท่านผู้ชมนี่ แต่ได้สองตัวครับท่านผู้ชม อ๋อไปเย็นน้อยนะครับ ไปเย็นกันแล้วคือเครื่องน้อยๆครับผม โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับการใส่บ้างรอนของเราจำนวน นี่นะครับ8ตัวของเรานะครับท่านผู้ชมได้ปลาไหล2ตัวครับท่านผู้ชม เป็นการลงทุนที่บัตรปอกให้คุ้มแต่ได้ครับแต่ก็ มาถึงขั้นเหี่ยวนะครับท่านผู้ชม อย่างได้2ตัวนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม นี่ครับ ไปเปาะเจ้าหมูมันได้อยู่ครับผมโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่แวะเข้ามาชม เป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนี่2ตัว แถวแนวแถวแนวครับนี่ <laughs> โอเคครับผมไปครับกลับบ้านครับ ยังได้อยู่ครับผมไป กลับบ้านกัน